แล้วมาร้องแบบน้าหงาเมื่อไหร่ ก็ตอนได้เจอแกนั่นแหละ ตอนเจอตัวยิ่งชอบ แต่ว่าได้ฟังเพลงมาก่อนนะ พอเจอตัวก็ โอ้โห เจ๋งว่ะ ใหม่ๆปูเคยถูกเรียกว่าหงาน้อย ทั้งวิธีร้องหรือเสียงร้อง ผ่านไปสองสามชุดก็มีเสียงของตัวเอง หลังจากนั้นก็มีคนเลียนแบบเรารู้สึกอะไรบ้าง หัวเราะ เขาชอบเราก็ดีอยู่แล้ว ไม่ว่าอะไรหรอก เป็นแรงบันดาลใจเขา อย่าไปว่าเขาเลียนแบบ บางคนร้องเหมือนกว่าอีก มีเรื่องขำๆนะ สมมุติว่าไปนั่งผับ แล้วมีคนร้องเหมือน อย่าทะลึ่งขึ้นไปร้องต่อนะ มันร้องดีกว่าเรา เขาร้องเป๊ะเลยน่ะ เราน่ะบางทีไม่พร้อม อยู่ๆจะทำให้ขึ้นไปร้องไม่ได้ หัวเราะ คุณหาวิธีร้องของตัวเองเจอตอนไหน ตอนนี้รู้สึกว่าต้องเปลี่ยน เพื่อให้ฉีกจากสุรชัย จันธิมาธร ชุดสอง ตอนอัลบั้มแรก อิทธิพลแกยังเยอะมากในการร้อง อัลบั้มแรกมันล้มเหลว เราก็ยังคลุกคลีตีโมงกับพี่เล็ก เป็นคนชอบเที่ยวเหมือนกัน ก็จะคุยกันเยอะ ฟังเพลงพี่เล็ก เขาโตมาจากนักดนตรีบาร์ เขาจะรู้จักเพลงฝรั่งเยอะ เขาก็จะเป็นคาสเซ็ตนะ ปูเอาไปฟัง เปลี่ยนเลย แล้วระหว่างทาง เล่นอยู่ร้านปิกัสโซ เจ้าของร้านแกเป็นคนสมัยใหม่ สมัยก่อนจะมีการฉายวิดีโอบนผนัง เขาก็วิดีโอมาเปิด เนลยัง หรืออะไรเราก็ไม่รู้จัก บ๊อบดีแลน เราก็นั่งดู โห เจ๋งว่ะ จากเด็กบ้านนอก มาถึงตอนนี้ชีวิตเราเปลี่ยนไปมากแค่ไหน โอ้ย เยอะ เป็นคนละคนเลย เราคิดว่าเราทำงานหนัก เราก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่ เพื่อนเราชอบอำ เมื่อก่อนกินอะไรก็ได้ เดี๋ยวนี้ดัดจริต เช่นกินเหล้าก็ต้องกินเหล้าดีๆ แพงๆ กินเนื้อ แล้วเป็นลาวนะ คิดดู ตอนเราเป็นวัยรุ่นกินเนื้ออะไรก็ได้ เดี๋ยวนี้ต้องเนื้อแพงๆ เนื้อไม่แพงไม่กิน อาหารต้องดีๆ ไปเล่นอย่างโต๊ะจีนก็ไม่กินนะ หิว รอให้เสร็จ และเอาไปกินที่อื่น แสดงว่ารับงานหลายแบบเลย หลังสุดที่แปลกๆนะ งานครบรอบแต่งงาน เขาก็จะไปเล่นทั้งวง มีแขกไม่ถึงยี่สิบคน สี่โต๊ะ แขกน้อยกว่าคนทำงาน เล่นชั่วโมงครึ่ง เขาก็สนุกนะ เขาบอกว่าเขาจองคิวมา สามสี่ ปี ติดกันแล้วไม่ค่อยได้ ตอนนี้ได้เพราะโควิด หัวเราะ